สวัสดีค่ะ วัลย์เกษตรพอเพียงวันนี้ก็จะมาขยายเนี่ยค่ะค้างแฟงฟักแฟงเพิ่ม เพราะว่าเถาของเขาก็เลื้อยออกมาแบบนี้อีกแล้วค่ะ ก็จะได้ทำออกไปอีกนะคะ ก็มีลูกออกมาอีกเรื่อยๆค่ะนี่นะคะ แล้วก็จะทำเพิ่มขยายออกมา ทางด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะนี่นะคะ เถาของเขาก็เนี่ยค่ะออกมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไม้มาเพิ่มนะคะ ไม้ที่ตัดเอาไว้กองเอาไว้นะคะ เอามาขยาย ค้างแฟงฟักแฟงเพิ่ม เพื่อที่เขาจะได้มีค้างขึ้นไปค่ะ กอเดียวนะคะ ตรงนี้ ก็ เป็น ฟักแฟงที่เกิดขึ้นเองค่ะ ไม่ได้ปลูก เดี๋ยวขอเวลาไปทำค้างก่อนค่ะ นี่ค่ะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ขยายเสาขึ้นมาเพิ่มแบบนี้ค่ะ เพราะว่า เถาคล้องแฟงนะคะ ก็เลื้อยออกมา เพิ่มขึ้นออกมาอีก ก็เลยขยายค้างออกมาอีก ทีแรกก็คิดว่าจะไม่กอใหญ่มากค่ะ เพราะว่ามีแค่ต้นเดียวนะคะ ที่เกิดขึ้นมา เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ขยายออกมาแบบนี้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะมาเป็นแบบนี้ เพราะว่าในต้นฟักแฟงนี่ก็จะมีมะระเกิดขึ้น อยู่ต้นหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ออกลูกแข่งกับฟักแฟงนะคะ มะระนี่ก็เมล็ดของเขาก็ ตอนที่ ปลูกเอาไว้นะคะ เม็ดนกคงกินแล้วก็มาทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะ ก็เกิดขึ้นมาหนึ่งต้นนะคะ ก็มีลูกแข่งกับแฟงเนี่ยค่ะ อยู่ใกล้กัน ทำค้างทีเดียวก็ได้สองอย่างเลยนะคะ นี่ค่ะ เวลา นั้นเราก็เก็บไปกินกับน้ำพริกหรือว่าแก้มกับแกงเผ็ด ก็มีประโยชน์มากเลยนะคะสำหรับมะระ วันนี้ก็ เดี๋ยวก็จะไปทำค้างให้กับแตงกวาด้วยนะคะ เพราะว่าแตงกวาตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ ต้นของเขา ก็ทำ ร้าน ทำค้างได้แล้วค่ะแตง ตอนนี้ก็มาขยาย ให้กับฟักแฟงก่อนนะคะ ขยายค้าง เพราะว่ามาตรงนี้ก็มีมะระด้วยนะคะ ก็ทำ ค้างให้กับแฟงแล้วก็มะระก็ได้เลื้อยขึ้นไปเหมือนกัน แล้วก็เลยได้ประโยชน์สองทางเลยนะคะสำหรับ การทำ ร้านให้กับฟักแฟงนะคะ ลูกของมะระก็ มีเนี่ยค่ะ เยอะเหมือนกัน พอได้เก็บไปกินนะคะ ไม่ต้องซื้อมะระ ตอนนี้ชะอมก็เริ่มแตกยอดขึ้นมาอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เก็บไปนะคะ แตกยอดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ที่ปลูกไว้ค่ะ ผัก เมล็ดผัก บางเมล็ดนะคะ ก็ไม่ค่อยขึ้นนะคะ ไม่ค่อยงอกนี่นะคะสำหรับกระเจี๊ยบก็ขึ้นไม่ค่อยดี ตรงนี้ก็เลยเอาต้นหอมมาดำใส่ลงไป ค่ะ เดี๋ยวจะไปทำค้างแตงตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นแปลงผักกวางตุ้ง ก็แยกต้นกล้าไปดำแปลงหนึ่งแล้วค่ะสำหรับผักกวางตุ้ง ค่ะ แตงกวานะคะ เดี๋ยวก็จะทำค้างให้แตงกวา ผักกวางตุ้งขึ้นหนามากเลยนะคะสำหรับเมล็ดผักกวางตุ้ง นี่ขนาดแยกออกไปดำแปลงแล้วนะคะ ก็ยังหนาอยู่ ตอนนี้ก็เอาไปดำไว้ข้างหน้าบ้านได้แปลงหนึ่งแล้วค่ะสำหรับผักกวางตุ้งดอกนะคะ ทางด้านนี้ก็มีค้างอยู่แล้วนะคะเนี่ยค่ะ ที่ทำรั้วไว้แบบนี้ค่ะ ทางด้านนี้จะไม่ทำแต่หากว่าแตงเขาสูงขึ้นไปก็จะทำต่อขึ้นไปอีกค่ะ นี่ค่ะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับค้างแตงกวาทางด้านนี้นะคะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ไม้ที่เรามีอยู่นี่นะคะ ไม้ที่ปลูกเอาไว้ข้างบ้านเนี่ยค่ะแล้วก็ตัดลำเอามา ไว้ทำค้างผัก กอเดียวก็สามารถทำค้างผักได้สบายเลยนะคะสำหรับไม้ที่ปลูกเอาไว้ ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับค้างแตง วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องวัลย์ เกษตรพอเพียงสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ